ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอโนนไทย ได้มีการบูรณาการร่วมกันกับภาคีเครือข่าย แก้ไขปัญหาความยากจน ครอบคลุมทุกมิติทุกปัญหา ขอนำเสนอผลการขับเคลื่อนงาน ผูกเกลอแก้จน คนโนนไทย
สวัสดีค่ะ นางทรัพย์ นันไสออ บ้านเลขที่ 98 หมู่ 5 ตำบลไสออ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
นางทรัพย์ หนานสายอ เป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์มิติด้านรายได้ และความเป็นอยู่ ในส่วนของการช่วยเหลือ ศจพอ.โนนไทย ได้ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบล มอบถุงยังชีพเพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนไทย ร่วมกับกลุ่มโอท็อป กลุ่มถักทอบ้านดอนแต้ว เข้ามาฝึกอาชีพทำพรมเช็ดเท้าให้กับครัวเรือน
สวัสดีค่ะ ฉันนางวันธนาจักรแก้วค่ะ เป็นประธานกลุ่มถักทอบ้านดอนแต้ว ปัจจุบันก็ผลิตทั้งเปลแล้วก็พรมเช็ดเท้าค่ะ ในวันนี้ดิฉันได้รับการประสานจากพัฒนาชุมชนให้มาเป็นวิทยากรสอนกลุ่มเป้าหมายครัวเรือนยากจนที่ตำบลไสออ ซึ่งเป็นบ้านของยายทรัพย์เป็นครัวเรือนยากจนจะมาสอนเป็นพรมเช็ดเท้าแฟนซีเป็นรูปหมีค่ะ คุณยายทรัพย์นะคะ ท่านก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำชิ้นงานออกมาดีสวยงามเป็นที่ต้องการของลูกค้า ดิฉันก็ได้มารับสินค้าไปจำหน่ายที่กลุ่ม แล้วก็งานกิจกรรมต่างๆของอำเภอที่จัดกิจกรรมออกบูธแล้วก็ขายที่ร้านเสริมสวย วางขายที่ร้านเสริมสวยด้วยค่ะ
นางทรัพย์ได้เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการ ฝึกอาชีพให้กับครัวเรือนยากจนตามแนวทางสัมมาชีพชุมชนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโนนไทย ทำให้มีรายได้จากการทำไข่เค็มและทำพรมเช็ดเท้า นอกจากนี้ นางทรัพย์ได้ปลูกผักสวนครัวในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อคุณภาพชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป
ขอบคุณหน่วยงานที่มาช่วยเหลือ ให้มีอาชีพที่ดีขึ้น ตอนนี้ยายมีรายได้ มีอาชีพที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ